สวัสดีค่ะ วันนี้ น้อง มาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับคนละครึ่งเฟสสาม ครม.ขอเพิ่มเงินให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมทั้งโครงการ เป็นเงินทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อย บาท เริ่มโอนต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ครม.อนุมัติวงเงินโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ให้ได้ใช้กันในช่วงปีใหม่ โดยโอนเข้าแอปเป๋าตังเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งรวมกับจำนวนเดิม ทั้งหมดเป็นเงิน สี่พันห้าร้อย บาท โดยมีการโอนครั้งแรกไปแล้ว หนึ่ง กรกฎาคม จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งครม.จะโอนเพิ่มให้อีกต้นเดือนพฤศจิกายนนี้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เตรียมตัวรอรับกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ